ผู้บัญชาการนะครับ ก็จากการทำงานในคราวนี้นะครับ อย่างที่ท่านผู้บัญชาการได้แจ้งกับสื่อมวลชนไปแล้วต้องขอบคุณ ทีมงานของบกตม5ตม6แล้วก็บกสืบสวนนะครับ สิ่งที่เราพบจากการที่เราทำถังข้อมูลเนี่ยทำให้เราขยายผล แล้วก็สามารถที่จะขยายจับกลุ่มเครือข่ายต่างๆ จนเป็นองค์กรอาชญากรรม อย่างที่วันนี้เรามาแถลงทั้งหมด 5 เครือข่าย ในขณะที่เราทำ ดูในถังข้อมูลนะครับ เราพบตามที่เราได้นำมาแถลงวันนี้ที่เราพิสูจน์แล้วเนี่ย แต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยในทางสืบสวนเนี่ยเราพบว่ามันมีมากกว่านี้อีกนะครับ ที่เราจับไปแล้ว แต่ตัวเขาเองเนี่ยเราอาจจะบางกรณีเนี่ยเขาไม่ได้รับสารภาพกับเรานะครับ แต่ทางสืบสวนเนี่ยเราพบว่าเขาทำมากกว่านี้อีกหลายอีกจำนวนอีกเยอะเลยนะครับ อันนี้ได้สั่งการไปแล้วท่านผู้บัญชาการได้สั่งการไปแล้ว ให้ขยายผลในส่วนของการไปไล่ดูในทางสืบสวนไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการเดินทางโดยเครื่องบินหรือโดยรถยนต์ต่างๆนะครับ หรือ ทางการเงินนะครับ คิดว่าจะเจออะไรอีกมาก แล้วก็จริงๆเร็วๆนี้ก็จะมี operation สำคัญนะครับ ที่เตรียมกันอยู่นะครับ ถ้าสำเร็จแล้วจนสืบสวนจนพบและออกหมายจับได้เนี่ยอาจจะพาสื่อมวลชนลงไปในพื้นที่ด้วยนะครับ ก็ทั้งเครือข่ายทั้งหมดที่ ท่านผู้บัญชาการบอกเลยว่า 5 เครือข่ายเนี่ยเป็นค่อนข้างจะสมบูรณ์ แล้วก็ในการดำเนินการในการจับกุมรวมถึงการขยายผลเนี่ยมันทำให้เราพบอะไรอีกเยอะนะครับ ก็ขออนุญาตมอบให้กับ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็แถลงข่าวให้สื่อมวลชนทราบรายละเอียดเป็นเครือข่ายไปครับ ขออนุญาตเชิญต่อในเรื่องของการแถลงข่าวในส่วนของเครือข่ายต่างๆครับ